สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมพบพ้อกันบรรยากาศตอนเช้าๆมื้อนี้ก็ได้โอ้อากาศยังหนาวอยู่เด้อครับเด้อ
หน้าหนาว ทุกคนที่ตกเนาะ
ทั้งเป็นครึมๆทั้งฝนที่ตกอากาศก็หนาวมาก นะครับมื้อนี้เฮาก็สิมา บอกแนวทางตัวเลขในส่วนของตัวเลข8อรหันต์
ถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลย
FC ถามเข้ามาหลายครับผมถามเข้ามาหลายอีหลีเมื่อวานนี่ก็ไปทาจนค่ำจนมืดไปทาตัวเลขก็ได้ เพิ่นกำลังมา เปิดดวงกันหลายเนาะ
ค่ะ
ทางทีมงานจะเอาไล่ชื่อไล่นามที่ FC ฝากมาเปิดดวงก็เอาไปให้เพิ่นสวดให้นำ
ค่ะเมื่อวานนี้เนาะ
เนี่ย หลายหลายให้ว่าพันใส่โทรศัพท์เลยเนาะซื้อนี่ละที่เพิ่นส่งมาในโทรศัพท์นี่เอา
ค่ะ เทิงพันใส่สมุดเทิงโทรศัพท์เนาะ
ได้สายสิญจน์พันใส่โทรศัพท์เลยเอาสวดลงไปว่าซั่นดอก
ค่ะ
อันนี้ก็ ที่จริงแล้วนะเว้ากันตรงๆเลยนะครับ เว้ากันซื่อๆโลดอยากให้ FC มาเอง อยากให้มาเองเพราะว่าการที่นำไล่ชื่อไล่นามเข้ามา เปิดดวงนำอาจารย์นี่เนาะ ผมมาคิดเบิ่งแล้วเนี่ย มันบ่ ละเอียดเท่าเจ้าของมาเอง
เฮามา เฮาเดินทางมาเองเนาะ
คันเฮาเดินทางมาเองหนึ่งน้ำมนต์ก็สิได้อาบ สอง เพิ่นสวดเปลี่ยนสวดตายเฮาก็สิได้สวด
ค่ะ ค่ะ
สามซึ่งสิได้เปรียบสามอย่างเลยกันได้เดินทางมาเองสามนี่คือได้เปิดดวงด้วยแผ่นทองเนาะเพราะว่าเพิ่นใส่แผ่นทองเปลว
แม่นค่ะ
และเปิดดวงที่ฝ่ามือที่ลายมือนี่ล่ะลายมือเฮานี่เพิ่นให้แบมือมาสองข้างแล้วเพิ่นก็แปะแผ่นทองโดยเพิ่นทองอีหยังก็บ่จักดอกผมก็บ่จักนำเพิ่นเพิ่นก็ทองแล้วก็เอาแผ่นทองใส่ฝ่ามือ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็แผ่นทอง เปิด
ก็เอิ้น
เนี่ยใส่หน้าผากนี่เขาเจ้าเอิ้นว่า
เอิ้นหัวเฮงบ่ ลงนะ
หน้าผากหน้าทองกันต่อไป หลายสิ่งหลายอย่างครับผมมาฮอดมาถึง เพิ่นก็สิมีของฝากบ่ว่าสิเป็นผู้ทำมาค้าขาย บ่ว่าสิเป็น ผู้ที่มักโชคมักลาภจังซี่นะเพิ่นก็สิมีของดีให้โยละ
ค่ะ
ไว้พี่น้องเดินทางมาเองสิสะดวกบ่ นะครับให้เดินทางมาเอง ฝากไล่ซื้อไล่น้ำกับแอดมาเนี่ยแอดบอกตรงๆว่า มันก็ได้คือกันอยู่ดอกแต่ว่าถามว่า เอาดีอีหลีนะต้องมาเองครับ มีโอกาสมาเบิ่งทั้งวัดทั้งว่าเพิ่นมามีโอกาสได้มาเบิ่งบรรยากาศทั้งวัดเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างอีหยังแน่ฮอดไสแล้ววัดเพิ่นใหญ่ส่ำใดมีความคืบหน้าจังใด ใน การเฮ็ดการสร้างเพิ่นเนาะ
ค่ะ
อันนี้ฝากฮอด FC ที่เพิ่นได้มาเฮ็ดมาสร้างน้ำบัดน้ำบ้าเพิ่น แน่ นะครับอีกอย่างก็ สำหรับผู้ที่เจ็บหลังปวดแอว หรือว่าผู้ที่ โอ้อันนี้เป็นตะเว้าอยู่บ่เหรอ เพราะว่าเมื่อ พูดคนถือของนะอาจารย์เพิ่นเอาของออกนำเด้เพิ่นรับเพิ่นเฮ็ดของออกให้พร้อมแต่สำหรับหลายท่านหลายคนบอกว่าโอ้ยบ่ไปดอกบ่กล้าไปดอกย่านบ่มีเงินให้เพิ่นว่าซั่น
ค่ะ
อันนี้นี่บอกก่อนนะครับเด้อ อาจารย์บ่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นก็คือมีแต่ค่าครูล่ะ4 บาทครับพ่อแม่พี่น้องครับผม 4 บาท
ค่ะ แล้วก็ผู้ใดอยากเสริมดวงก็ให้ซื้อแผ่นทองมานำเนาะ
คันผู้ใดอยากเสริมดวงก็ซื้อแผ่นทองมานำอยากให้มาเองครับผมอยากให้มาเองว่าตรงๆซะแอดเนี่ย เอาไล่ซื้อพ่อแม่พี่น้องมาสวดนี่ แอดย่านมันบ่ได้ผลเต็มร้อยจังซี่นะ แอดก็เลยว่าโอ้ อยากให้พ่อพี่น้องมีโอกาสได้มา ยากก็ต้องมาครับผมกันว่าเพื่อนว่าคันเฮาเชื่อเรื่องมื้อนี้เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นความเชื่อของไผของมันนั่นล่ะผู้ใดศรัทธาไผศรัทธามันเป็นเรื่องธรรมดาครับผม แอดก็บ่ได้บอกว่าต้องมาที่ผู้ใดต้องมาผู้ใดจังซี่จังซั่นต้องมาแอดบ่ได้ว่า
ค่ะ
เชื่อค่อยมาครับพ่อแม่พี่น้อง บ่เชื่อในสิ่งหมู่นี้ก็บ่เป็นหยังแต่ที่แน่ๆเลข8อรหันต์เพิ่นเข้า เนาะ
เขาหาแปด
ซึ่งก็เข้ามาเป็นปีแล้วล่ะ เข้ามาเป็นปีแล้วล่ะแอดก็มีโอกาสได้นำเสนออยู่งวดบางนึง เพิ่นก็บอกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว FC ก็เข้ามาแล้วเอาเลข8อรหันต์ไปบอกเพิ่นนำแหน่ติดตั้งบอกบุญเพิ่นสิได้โชคได้ชัยนำเฮา ผู้ที่บ่มี ก็สิพอได้มีค่าน้ำปูน้ำปลาเพิ่นว่าจั่งซั่นอาจารย์เพิ่นก็บ่ได้คิดหยังนำจักบาทดอกครับค่าเลขค่าเบอร์ก็ได้เพิ่นก็บอกมา FC หลายท่านหลายคนก็เพิ่นได้โชคได้ชัยจากอาจารย์งวดบางนึงนี่ก็ บอกว่าโอ้ย ตามให้อีกแน่เลข8อรหันต์ เนาะแม่นบ่
ค่ะ
ผู้ที่เบิ่งแล้วบ่ได้ซื้อก็บอกว่าตามให้อีกแน่เลข8อรหันต์คือเก่า
จ้ะ
ซึ่งน่าเสียดายมากว่าออกตรงๆบ่ต้องกลับอาจารย์เพิ่น บอกว่าเอ้าเลขซุมนี้มันเข้ามาเป็นปีแล้วเด้บุญพารวย เพิ่นเอิ้นผมว่าโยมพี่บุญเนาะ โยมพี่บุญว่าซั่นเลขซุมนี้น่ะเอาไปเว้าแหน่ มันเข้ามาเป็นปีแล้วเด้ว่าซั่น เพิ่นได้มาเป็นปีแต่ว่าบัดนี้เพิ่นปล่อยลักษณะเพิ่นให้เลขนะเพิ่นบ่ให้ทั้ง8ตัวเพิ่นมาตัดออกให้2ตัวจังซี่
ค่ะ
มันก็เลยเป็นที่บ่ฮือฮาปานใดครับเพราะว่า เพิ่นก็บ่อยากให้ FC เปลืองเงินหลายคือกันเด้เวลาลงทุนมันบ่
ค่ะ
เพิ่นอยากให้ได้คู่เดียวจังซี่ หรือ2ตัว3ตัวจังซี่ปล่อยซ้ำนั่นก็ให้ถือไปโลดจังซี่นะ
ก็ถือว่าบ่หลายเลยค่ะแปดหางไม่ต้องกลับ
แต่ที่ ในความจริงแล้วมันบ่หลายดอกแต่ว่าอาจารย์เพิ่นอยากให้มันที่เด็ดกว่านั้นให้ปล่อยหางเดียวถือโลด2หางถือโลดจังซี่นะ
ก็อยากให้
อ่ะ งวดวันหนึ่งมีดีเอ็นเองวดวันหนึ่งบ่8อรหันต์
มีค่ะ
เอามาโชว์นะเอามาโชว์ให้
เนาะ
FC เบิ่ง เฮาปัจจิว่ามาอ้างแต่ว่ามันถือมันอยู่ไสละตัวเลขว่ามีแต่ว่าถือ อันนั้นนะ
นี่ไง8อรหันต์
งวดวันหนึ่งจังซี่นะครับเด้อ อ่ะเบิ่งให้นะ
ค่ะเห็นค่ะ
งวดวันหนึ่งเป็นจังซี่ครับผม อาจารย์เพิ่นให้มาจังซี่ซึ่งงวดนี้ก็ได้แล้วครับเมื่อวานไปทาวจนค่ำจนมืดเด้
จนฮอด6 โมงแลง
ไปทาวจนค่ำจนมืดจนฮ้อน6 โมงแลงอาจารย์เพิ่นก็ยากค่าสวดคนเขามาหลาย เขามาเมื่อละหลาย
บางคนมาฮอดตี 2ก็นอนท่าเนาะ
ลังคนมาฮอดแต่ตี 2มานอนถ่ายอยู่วัดจนรอดแจ้ง
ก็เอาเต็นท์มากางนอน
ถ้าทำพิธีเต้นมากลางนอนอยู่หันเลย
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะพวกที่เพิ่นเจ็บแข้งเจ็บขา มานอนถ่าปัวถ่ารักษา
ค่ะ
เนาะ
เอาเต็นท์มากางนำเนาะ
เพิ่นก็เอาเต็นท์มากางนอนอยู่หันละนอนรักษาเพราะว่าพวกเจ็บแข้งเจ็บขาเนี่ย อาจารย์แนะนำให้ รักษาให้ครบ3คาบ
ตาม แม่นนะ
3 คาบครับผมคือเพิ่นถ้าเหยียบไฟนะครบ3คาบว่าสั่นต่อไป ถ้าเป่าถ้าหยังนะครบ3คาบ ผู้ที่เจ็บเป็นเด่นอุ่นในร่างกายอิหยังไปหาหมอตรวจพออย่างนี้นะ อันนี้บ่แม่นอวดสรรพคุณเด้อพ่อพี่น้องคนหายแล้วแอดค่อยเอามาเว้าเพิ่นรักษาดีแล้ว
ค่ะ
รักษามันดีขึ้นนะแอดค่อยเอามาเว้าก็เลยบอกต่อถือว่าเป็นการบอกบุญครับผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ให้แชร์ไว้ แชร์ออกไปครับเป็นการบอกบุญ ผู้เจ็บเป็นเอ็นอุ่นก็สิได้ช่วงได้เศร้าว่าแม่นอย่างนี้ ครับผม ถือว่าเป็นการเฮ็ดบุญออนไลน์นะหมู่เจ้าแชร์ออกไปผู้อื่นรับรู้ข่าวสารนี่เพิ่นมารักษาเจ้าของมันหายก็เป็นบุญเป็นกุศลครับเจ้าของได้ครับผม อันนี้งวดเก่าได้งวดที่ผ่านมาบางนึงครับผมเลขที่มันเข้าก็คือ
58
58ครับผม
ตรงๆเลย
ตรงๆไม่ต้องกลับครับผม
ค่ะ
เนาะอ่ะงวดนี้เอามาบัด อยากให้มาอยากให้มา แอดจะเว้าได้แต่เพียงแต่บอกบุญนั่นละ
อืม
แอดเว้าได้แค่บอกบุญพ่อพี่น้อง ซึ่ง FC ผู้แชร์ไปก็บอกบุญต่อกันไปครับผมคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปที่เฮาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลร่วมกัน บอกบุญให้เพิ่นได้มาปัวให้เพิ่นได้มาได้รักษาคันเพิ่นหายเฮาก็ได้บุญได้กุศลนำกัน การเฮ็ดบุญเนี่ย นี่ล่ะเขาเจ้าเอิ้นเฮ็ดบุญทางออนไลน์ครับผมเป็นการแชร์กันได้บุญคือกัน ครับผมบอก ต่อกันไปครับผมให้เพิ่นฮู้เพิ่น เห็นคลิปนี้ครับผม
แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะบางคนเพิ่นก็บอกว่าให้อ่านให้ฟังแน่ว่าซั่น
เอาอ่านให้เพิ่นฟังนำ
อ่านเสียมันเป็นแบบลายๆเนาะค่ะเลข8อรหันต์เนาะค่ะงวดวันที่17มกราคมพ.ศ.
งวด
2566เนาะค่ะ ก็มี29 59 41 28แล้วก็40 62 49แล้วก็97ค่ะ ท่านบ่ค่ะแม่เอาไหมเนาะอีกรอบเนาะค่ะ
อีกรอบนึง
มี29 59 41 28 40 62 49แล้วก็97ค่ะ นี่
โอเคบ่
ค่ะ
โอเคแล้วเนาะ
ชัด8อรหันต์เนาะ
นะ บัดนี้ ก็ เมื่อวานนี่มี เขาเจ้ามารักษาในส่วน ที่เขาเจ้าปวดแข้งปวดขานะ
ค่ะ
พอดีมาฮอดแล้ว อาจารย์เพิ่นก็ ทำการรักษาตามศาสตร์ของเพิ่นนั่นล่ะเนาะ
ค่ะ
เศร้ากับหม่อง สร้างเป็นบ่เศร้ากับหม่อง พอดีย่างมาหันเคยเคมาเนี่ย มาฮอดอาจารย์ เพิ่นก็จับน้อยๆนี่จับผู้เดียว
ค่ะ
จักเพิ่นเว้าอีหยังแหน่ดอกก็บ่จักเพิ่นเอาอีหยังว่ามาเคลียร์เลาะนี่ล่ะเลาะน้ำส่วนที่ปวดนี่เนาะ
อืม โอ้ที่เห็นคือจังกระดูกเพิ่นเสียบออกมานั่นมาค่ะอยู่หม้องหัวเข่าน่ะเนาะ
เป็นตัวเนาะพอดี
ค่ะ
ว่าจังซั่นพอดีอาจารย์รักษาเอาเป็นไดเอ้าเศร้าแล้วว่าซั่นเศร้าแล้วลุกขึ้นย่างเลยลุกขึ้นแล่นเลยบัดนี้
ค่ะ
ก็เลยผมก็เลยแล่นนำคนไปเอ้ามันแม่นอีหลีบ่เดี๋ยวนี้เจ้าตัวข่อยคือจังไดเดี๋ยวนี้ว่าซั่นมันสิหยังสิเร็ว มันสิเศร้าเร็วทันตาปานนั้นผมก็ยังได้แล่นไปถามเพิ่นอยู่เนาะ
ค่ะ
แล่นไปถามเพิ่นว่ามันเศร้าอีหลีบ่เจ้าเว้าเล่นหรือเว้าอีหลีเดี๋ยวนี้ว่าซั่นเศร้าอีหลีว่าซั่นตะกี้ข่อยไปถึงง้อขาได้ว่าซั่น
อืม
บัดนี้ ข่อยแล่นได้เลยบัดนี้ว่าซั่นโอ้ เจ้าผมก็งงอยู่มันยาบ่โหสดบ่คือหยังมันคักแน่แต่ตอนนี้
เศร้าก็มอง
นี่นะ ฉะนั้นแล้วเด้อพ่อพี่น้องครับเว้าอีกจักรอบนึงคันผู้ใดเนาะครับเนาะสิ อยากมาเปิดดวงกับอาจารย์ก็ ผมขอแนะนำนะครับให้มาโดยตัวเองซะ นะครับ ให้มาเดินทางมาโดยตัวเองนะครับหาเวลาว่างเดินทางมา อยากมารักษาแข้งขาเจ็บหลังปวดเอวอัมพฤกษ์อัมพาต หรือว่า มะเร็งว่าซั่นอาจารย์เพิ่นก็บอกว่ารับรักษาอยู่แต่ว่าต้อง นี่ต้องมาถามอาจารย์ว่าอยู่มันอยู่ในเงื่อนไขในรูปแบบใดนะครับเรื่อง เงินเรื่องทองอันนี้อาจารย์ก็บ่ได้เรียกร้องอิหยังใดๆครับผมมีค่าคู่แค่4 บาท4 บาทนะครับ บ่ได้มากมายอิหยัง ครับผมขอให้ร่างกายเฮาแข็งแรงนะ ก็ลองมาเฮ็ดเบิ่ง เฮาก็เฮ็ดซุแนวละเพื่อ ผู้เปลี่ยนก็อยากหายวันต่อไปก็ต้องลองทุกวิถีทางลองเบิ่งซุแนวละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับการติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบครับผมจังไดคันข้องใจในส่วนที่แอดเว้าจังไดเนี่ยในส่วนเลข8อรหันต์หรือว่า ในส่วนของ การรักษา ของอาจารย์อยากมาเปิดดวงเปิดหยังคันมาบ่ถือก็โทรถามเบอร์โทรด้านล่างนี่ครับผม คันมาบ่ถือให้โทรถาม กับทีมงานเฮาได้ ครับผมตัวเลข8อรหันต์ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางเบิ่งทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นครับผมให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม ว่าเพิ่นตัวเลขกะ ผู้บอกอยู่หม่องนึงผู้หมุนอยู่หม่องนึงเนาะครับมีความเป็นไปได้และก็เป็นไปบ่ได้เท่าๆกันครับผม ไม่มีหลักการใดไม่มีศาสตร์ใดในโลกที่เอามาอ้างอิงว่าเลขนี้ต้องออก 100% ฉะนั้นแล้วให้ใส่สติดีๆวิจารณญาณดีๆก่อนสิลงทุนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามรับชมครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพ่อแม่พี่น้องครับผมสวัสดีครับ